Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.
โอเคครับ สวัสดีครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ พบกับผมช่อง MyT Channel นะครับ แล้วนี่อะไรครับ The New Icon นะครับ อ่า อันนี้เป็นเหมือนกิจกรรมใหม่นะครับ ที่มาร้อนแรงมากนะครับ นี่ครับ The New Icon Player ครับ เป๊ป กวาร์ดิโอลาครับ อื้อหือ กาตูโซ่ครับ นี่ครับ เบียด แล้วก็ comeback เอสเซียงครับผม ตัวนี้โอ้โห โคตรโหดเลยครับ แต่วาสนาผมคงไม่ถึงนะ Defending Rio Ferdinand นะครับ เด็กผีคงชอบนะ นี่ไง ก็เป็นไอคอนใหม่นะครับผม ก็กิจกรรมนี้นะครับ ฮะ อันนี้อะไรเนี่ย เฉพาะกิจกรรมนี้เท่านั้นนะครับ อืม ทำอะไรเนี่ย อ๋อ กิจกรรม Champion of Icon นะครับ ศึกเทพเจ้าเหรอ ศึกชิงเจ้าแห่งตำนาน ก็กิจกรรมนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเล่นนะ แอบแอบเล่นนิดนึงนะครับผม นี่ โปรโมชั่นรับเหรียญคูณสองนะครับ โอ้โห นี่เราใช้ไปเลยครับผม แลกหนึ่งร้อยได้อีกหนึ่งร้อยนะครับ โอ้โห ร้อยเหรียญได้มีอีกหนึ่งร้อยเหรียญนะครับ เป็นโปรโมชั่นนะครับผม ก็จะมีรูปแบบที่หนึ่งนะครับ แล้วก็รูปแบบที่สอง ของรางวัลก็จะต่างกันนะครับ อืม แต่ ทองอลามนี่มันกิจกรรมไอคอนแบบชัดๆเลยนะครับ แต่ไม่รู้จะได้ไอคอนหรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้อะไรเนี่ย รางวัลถ้วยแชมป์นะครับ เหมือนเป็นหมุนนะ เป็นสล็อต อันนี้เรารับของรางวัลกันดีกว่าครับ เฮ้ รับมาเลย นี่ห้าร้อย สามร้อยครับผม สองร้อย สนใจตัวเงินนะ หนึ่งร้อย โอ้ สำหรับคนที่งบไม่เยอะก็ผมว่าลองดูเท่านี้ว่าคุ้มไม่คุ้มนะ ต้องเดี๋ยวผมเป็นหนุ่มลองยาให้แล้วกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่าครับ กดชิมลางไปก่อนครับ อืม เก้าสิบว่ะ อ๋อ ห้าสิบครับ ยังไม่ดีเท่าไหร่ หนึ่งร้อยเอ็ม กดเลยครับ สิบครั้งนะ ได้มาสองถ้วยครับตอนนี้ ปะ ลุยต่อ เราต้องมาหมุนนี่ อ๋อ เราได้มาสองถ้วยแล้วนี่ ฮะ กรุณาใช้ถ้วยแชมป์ของคุณให้หมดเพื่อเล่นต่อ อ๋อ เหมือนว่ามันต้องมาใช้ถ้วยข้างล่างก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้เล่นต่อไปนะ หมุนมาแล้ว ยังไง โอ้โห ล็อกปะเนี่ย หวยล็อกปะเนี่ย หวย ปึ๊บ โอ้โห อาจิเบเฮ สองร้อยห้าสิบ เอ็ม เออ มันจะกว่าจะมาไอคอนผมว่าแม่งยากแน่เลย ไปครับกดไปเลยครับ จังหวะนี้ตามมาอีกสองถ้วยนะ เราเหลืออีกร้อยหกสิบเหรียญ ต้องหมุนแล้วครับ ไอคอนจงมาเถอะ นี่ครับ มันไปต่อไม่ได้นะ มันต้องกดอีกทีหนึ่ง โอ้ยร้อย เอ็ม ได้ได้ของเกลือๆว่ะ มันจะคุ้มไหมเนี่ย
No.
โอ้โหลุ้นบวกห้า ปะ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อครับ นี่ครับ ลองเล่นรูปแบบที่หนึ่งก็ไม่ได้ถ้วยไม่ได้อะไรเลยครับ <laughs> ลองกดดูครับ โอ้ยไม่ได้อะไรเลย ไปครับ รูปแบบที่สองก็ยังไม่ได้อะไรอีก ถ้วยเริ่มหายครับ สงสัยไม่ได้ค่อยได้แชมป์ โอ้โห เกลือเถอะวะ อืม เกลือต่อเนื่อง ไม่ได้พักไม่ได้ผ่อน ตั้งสติแป๊บนึงครับ ดึงหลอกนิดนึงครับ มา <laughs> โอ้ย ถ้วยมันจะมาแรกๆง่ายนะครับ แต่หลังจากนั้นก็ไม่ง่ายแล้ว อ่ะ กดไป รูปแบบที่สองดีกว่าครับ อือหือ สองร้อยมาสี่ แต่เหมือนว่าเงิน เอ็ม นี่จะเยอะอยู่นะ ผมดูทรงๆแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาสรุปอีกทีหนึ่ง อันนี้กดไปเลยครับ ไป ไป โอ้ หมดละ ก็ หมุนได้แค่สี่ครั้งนะครับทั้งหมด โอเคครับ เดี๋ยวเรารับของรางวัลในเกมกันเลยดีกว่านะ รับทั้งหมดไปเลย <laughs> เดี๋ยวเรา รับเงินเอ็มกันเลยนะ ตอนนี้เรามีอยู่ สามพันสองร้อย นะ ดูว่าจะได้เท่าไหร่ ตีไป สามพัน แล้วกันนะ พร้อมแล้วก็กดไปเลยครับ หมื่นสอง อันนี้ไม่ใช่เดี๋ยวก็มาเหมารวมไปครับ สามร้อย สองร้อยห้าสิบ ครับ ห้าร้อย ห้าร้อยห้าสิบ โอ้ สองพันแปด เชี่ย เยอะว่ะ สองพันแปด ครับ คุณผู้ชม แค่ตอนนี้เงิน เอ็ม ล้วนๆนะครับ ผมได้มาทั้งหมดนะ ประมาณหมื่นนะ หักออกไป สามพัน ก็ได้ประมาณ เจ็ดพัน นะ โอ้โห คุ้มแล้วครับ เติม แปดร้อย ได้ เจ็ดพัน กว่า เอ็ม ครับ กิจกรรมนี้เหมือนจะเน้นเงิน เอ็ม นะ เดี๋ยวเราแต่การ์ดแม่งโคตรกระหลัวเลย ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปลุ้นดูแล้วกัน เอาไหนก่อนดี นี่แหละ พร้อมแล้ว ไป โอ้โห จี อาร์ ว่ะ วนมาท่าบวกสี่ด้วยนะ เดี๋ยวครับเราชิมล้างไปก่อน จังหวะนี้ ซี โอ ซี เดยอง โอ้โห ครับ เละเทะแท้ๆ เปิดไปครับขอตัวดีๆหน่อยเพื่อน โอ้ เอ็น จี <laughs> สหรัฐ แมคเคนนี่ครับ ไม่ได้ลุ้นเลย ไปเลยครับปีนี้มีสี่ปีครับพอได้คัดหน่อยครับ ปี แอล เอช มาครับจังหวะนี้ วิ่งมาอังกฤษ เจอราร์ดเหรอ พอสโควะไม่มาเป็นเจอราร์ดวะ ไม่เป็นไรครับอย่าไปท้อครับ ท้อมีไว้ให้ลิงถือครับ ลุยกันต่อนะไปเลยครับ จังหวะนี้ วิ่งมาเบอร์เก้าเดี๋ยวนะบราซิล อานายบวกห้า เย้ โอเค คุ้มแล้วคุ้มแล้วบอกเลยคุ้มแล้ว ได้อานายมาครับ จากการ์ด multi-class เก้าสิบบวกนะครับ บวกห้าด้วยโอ้ ไม่ต้องเปิดเลยมั้งเนี่ย โอ้ คุ้มแล้วครับคุ้มแล้ว โอเคเลยเมื่อกี้นี้ใครเนี่ย ซิโซโก้เหรอ ใช่ไหม อ๋อ จาก ห้าพัน เหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บวกห้า มันช่างต่างกันเหลือเกิน จะมีตัวดีหลุดมาอีกไหมนะ มาครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันบวกสองถึงบวกสี่นะ ขอดีๆมาหน่อยเถอะเพื่อนไปจังหวะนี้ โอ้โหบาซ่าเรียวเนลอีกแล้ว แต่มันแค่บวกสี่นะ ปีอะไรวะ ยู ซี แอล นะ โอ้เสียดายไป ถ้ามีบวกห้าก็แจ่มอยู่ครับ อืมการ์ดไหนดี อ่ะการ์ดนี้ไปก่อนครับบวกสองถึงบวกสี่นะ เหมือนเดิมครับสี่ปี เอ้ยเชอะโอ้โหรองเท้าสวยอยู่ครับเดี๋ยวนะ ฟานไดปะ เยสฟานไดบวกโอ้โหไม่มาบวกสี่วะ คุณพ่อ มาแค่บวกสองเองอะ เสียดาย ปะโถเอ้ยมาดีกว่านี้ก็ไม่ได้นะ มาครับเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเอ่อ การนี้แหละ โอมจงมา แอล เอช ว่ะ เฮ้ยแขนยาวบัลลัก โอ้โห บัลลักสองพันสี่โอเค คุ้มอยู่ครับ ถือว่าคุ้มอยู่นะ บัลลักบัลลักใช้งานได้จริงครับผม เอฟ พี เยอะไปหน่อยแต่ว่า ก็จะใช้อะครับมันมันโหดอยู่ ยิงไกลโมงแข็งแกร่ง ก็เดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการนะครับนี่ เงินเราได้มาทั้งหมดประมาณ เจ็ดพัน นะ แล้วก็เราได้ อาร์ ไนน์ มา ห้าพัน เอ็ม นะครับผมนี่ครับตัวนี้ stat ถ้าบวกห้าเลเวลห้า แล้วก็บัลลักนะครับวันไดเมสซี่ครับสโคเมสซี่ ก็ประมาณโอ้เกือบตีไปเกือบ เท่าไหร่เกือบ หนึ่งหมื่นห้าพัน เอ็ม ได้นะไม่ใช่ดิ เกือบ สองหมื่น เอ็ม ได้นะครับผมกับลงทุนไปประมาณแปดร้อยบาทนะครับ ถือว่าคุ้มอยู่ครับกิจกรรมนี้นะ ลองกันได้นะครับเงิน เอ็ม เนี่ยคุ้มแน่นอนครับการันตี เอาวันนี้รับนักเตะก่อนนะ <laughs> ขายทิ้งครับขายทิ้ง โอเคครับถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมสัญญาจะพยายามตัดคลิปให้มากขึ้นนะช่วงนี้อาจจะยุ่งๆนิดนึงอาจจะห่างหายหน่อยแต่ว่าอย่าลืมกันนะครับ
No.
ฝากช่อง ไม ที Channel ไว้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ